สำหรับตอนนี้นะครับเราจะมาดูเทคนิคการ lock เซลล์ที่จะใช้ในการป้อนข้อมูลหรือ Cell Protection สำหรับตัวอย่างนี้นะครับผมได้ทำการเปิดไฟล์ที่ใช้ในการตัดเกรดนักเรียนขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ โดยผมจะทำการล็อกทั้งชีตนะครับ ยกเว้นในส่วนของคะแนนสอบที่ไฮไลท์สีเหลือง ถึงจะทำการแก้ข้อมูลได้ โดยขั้นตอนในการ lock เซลล์นะครับจะเริ่มต้นจากการใช้เมาส์ในการ select ช่วงของข้อมูลนะครับที่จะให้แก้ข้อมูลได้ จากตัวอย่างนี้นะครับผมได้ทำการเลือกช่วงของข้อมูล อี ห้า ถึง อี สิบ เสร็จแล้วให้เลื่อนเมาส์ไปที่ปุ่มคำสั่ง Format ด้านบนคลิกลงไป จากนั้นให้เลื่อนเมาส์ที่คำสั่ง Cell คลิกลงไป จะปรากฏหน้าต่าง Format Cell ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ ให้เราทำการคลิกแท็บมาที่หน้าสุดท้ายนะครับ Cell Protection สังเกตในส่วนของ Protected นะครับ ปกติแล้วจะปรากฏเครื่องหมายถูก นั่นหมายความว่าเซลล์ทุกเซลล์นะครับจะถูก Protect แต่สำหรับตัวอย่างนี้นะครับ เซลล์ที่เราได้ทำการเลือกไว้ จะเป็นเซลล์ที่เราสามารถทำการป้อนข้อมูลได้ เราจะต้องทำการเคลียร์ Protected ตรงนี้ออกนะครับ โดยทำการคลิกที่ Checkbox ด้านหน้า จากนั้นเลื่อนเมาส์ที่ปุ่มคำสั่งโอเคด้านล่างคลิกลงไป เพียงแค่นี้นะครับเราก็จะเสร็จขั้นตอนของการ lock เซลล์ แต่การ lock เซลล์นะครับจะส่งผลก็ต่อเมื่อเราทำการล็อกชีตด้วยนะครับ ให้เลื่อนเมาส์ไปที่คำสั่ง Tool ด้านบนนะครับ คลิกลงไป เราเห็นคำสั่งในชุดของ Protect Document นะครับ เลื่อนเมาส์ไปที่คำสั่งชีตด้านหลังคลิกลงไป จะปรากฏหน้าต่าง Protect Sheet ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ ให้เราทำการป้อน Password ลงไปในช่องของ Password แล้วก็ Confirm เสร็จแล้วทำการคลิกที่ปุ่มคำสั่งโอเค เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการลองแก้ข้อมูลดูนะครับ ผมจะทำการแก้ข้อมูลคะแนนสอบในช่องของ อี ห้า จากตัวอย่างนี้ผมแก้คะแนนสอบเป็น เจ็ดสิบ ให้สังเกตนะครับว่าเกรดด้านหลังจะถูกเปลี่ยนเป็นเกรดสามในลักษณะแบบนี้ นั่นหมายความว่าเซลล์ตรงนี้สามารถแก้ข้อมูลได้ จากนั้นนะครับเรามาลองเปลี่ยนเกรดในช่องเซลล์ที่เราได้ทำการล็อกเอาไว้นะครับ ผมทำการคลิกลงไปในช่องของเกรดสี่ จะปรากฏหน้าต่าง warning ขึ้นมา บอกว่าเซลล์ได้ถูกล็อกเอาไว้ไม่สามารถทำการแก้ไขได้ ให้เราทำการคลิกที่ปุ่มคำสั่งโอเค แต่ถ้าเราเป็นเจ้าของไฟล์ตัวจริงนะครับที่รู้ password เราก็สามารถทำการแก้ได้นะครับ เลื่อนเมาส์ไปที่ปุ่มคำสั่ง Tool ด้านบนคลิกลงไป ในชุดของคำสั่ง Protect Document นะครับ สังเกตว่าคำสั่ง Sheet จะมีเครื่องหมายถูกปรากฏขึ้น นั่นหมายความว่าชีตได้ถูกล็อกเอาไว้นะครับ ให้เราทำการคลิกลงไปที่คำสั่ง Sheet อีกครั้ง ทำการป้อน Password ลงไป เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่มคำสั่งโอเค เพียงแค่นี้ก็เสร็จขั้นตอนนะครับ เป็นการยกเลิกการ lock เซลล์ เราก็สามารถทำการแก้ข้อมูลในส่วนต่างๆได้